สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นบรรยากาศฝนตกปรอยๆค่ะ อากาศหนาวมากๆเลย วันนี้นิดก็มีนัดกับคุณหมอนะคะ มาตรวจครรภ์ณตอนเวลาที่นิดเดินผ่านเนี่ยมันยังเช้าอยู่นะคะ ตลาดนัดเขายังไม่เปิด เขาจะเปิดประมาณ 11 โมงค่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดหาหมอเสร็จแล้ว ออกมาเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนิดๆหน่อยๆนะคะ เพราะว่านิดไม่สามารถที่จะเดินนานๆได้แล้วนะคะ เพราะว่าท้องโตมากๆแล้ว วันนี้ก็เสียงจะเซ็กซี่นิดนึงเพราะว่าเพิ่งหายป่วยนะคะ เป็นหวัดกันทั้งบ้านเลยช่วงนี้อากาศหนาวมากๆที่เยอรมนีนะคะ บรรยากาศช่วงนี้นะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แหละค่ะ ฝนตกแล้วก็หนาวมากๆ แต่ก็ยังมีคนออกมาเดินเที่ยวตามตลาดนัดคริสต์มาสนะคะ เพราะว่าคนที่นี่เขาไม่ค่อยซีเรียสเรื่องอากาศหนาวเท่าไหร่ค่ะ เขาก็จะยังออกมาใช้ชีวิตตามปกติเลย ช่วงนี้นะคะ คุณหมอก็จะเริ่มนัดถี่ขึ้นค่ะ จากปกติทุกๆ 4 สัปดาห์ก็จะนัดเป็นทุกๆ 2 สัปดาห์นะคะ เพราะว่าครรภ์เริ่มอายุมากขึ้นแล้ว เขาก็ต้องมาตรวจให้ละเอียดค่ะ นิดไม่สามารถถ่ายบรรยากาศในคลินิกได้นะคะ เพราะว่าเขาไม่อนุญาตให้ใช้มือถือ ทีนี้หาหมอเสร็จแล้วนะคะ อันออกมาเดินข้างนอกตรงนี้จะเป็นช่วงประมาณเวลา 11 โมงกว่าๆค่ะ ร้านก็เริ่มเปิดแล้วนะคะ สีสันสวยงามมาก ตอนกลางวันอาจจะดูไม่ได้เป็นพิเศษมากเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าเกิดมาเดินกลางคืนเนี่ยจะสวยมากๆเลย เพราะว่าเขาจะมีไฟแสงสีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนร้านขายของที่ระลึกค่ะ คนที่เขามาเที่ยวนะคะ เขาก็จะนิยมมาซื้อของที่ระลึก แล้วก็มากินขนม หรือไม่ก็ของกินเล่นเล็กๆน้อยๆค่ะ แล้วก็มาดื่มกลือไวน์หรือว่าเป็นไวน์ต้มร้อนนั่นเองนะคะ คนที่นี่เขาจะชอบมากๆ เพราะว่าดื่มแล้วจะทำให้รู้สึกร่างกายอบอุ่นเนาะ นิดก็ออกมาตั้งแต่เช้านะคะ กินอาหารเช้ามาแค่ขนมปังแผ่นเดียว พอมาถึงตลาดนัดคริสต์มาสนี่ก็ไม่พลาดค่ะ จัดของกินไปหนึ่งกลุ่มนะคะ วันนี้นิดจะแวะมากิน เขาเรียกว่า Reibekuchen นะคะ ที่นี่เขาจะเรียกกันแบบนี้ก็คือจะเป็นมันฝรั่งขูดฝอย แล้วเขาก็จะมาผสมกับแป้งหัวหอม แล้วก็เกลือพริกไทยอะไรประมาณนี้ค่ะ เขาก็จะมากดเป็นแผ่นแล้วก็ไปทอดในน้ำมันร้อนๆ แล้วเขาก็จะเสิร์ฟคู่กับแอปเปิลมูสแบบนี้นะคะ นิดชอบกินมากๆ ตลาดนัดคริสต์มาสทุกปีนิดก็จะกินตัว Reibekuchen เนี่ยทุกครั้งเลย ชุดนี้ก็ราคาประมาณ 4.5 ยูโรนะคะ พอกินอันนี้เสร็จแล้วก็ตามด้วยของหวานค่ะ เป็นเครปนูเทลล่านะคะ ราคา 5 ยูโรแพงมากๆเลย ทีนี้นิดก็กลับบ้านนะคะ ตกเย็นมาก็ไปรับลูกชายค่ะ กลับมาจากโรงเรียนอนุบาลนะคะ อันนี้เขาก็จะเดินช้าเอื่อยๆหน่อยหลังเลิกเรียนนะคะ เพราะว่าเขาเล่นที่โรงเรียนเยอะเกินไปจนเหนื่อยนั่นเอง วันนี้นะคะเป็นวันครบรอบแต่งงานของนิดกับพ่อคานิด้วยวันนี้เราก็จะออกไปกินข้าวนอกบ้านกันค่ะ เป็นครั้งแรกนะคะที่เราเอาคานิออกไปกินข้าวข้างนอกบ้านด้วย เพราะว่าเขาค่อนข้างซนนะคะ ปกติเราก็จะให้พี่สาวเนี่ยมาเฝ้าเขา แล้วเราก็ออกไปกินกันสองคน แต่ปีนี้เราคิดว่าเขาโตขึ้น พอสมควรแล้วก็ลองดูค่ะว่าวันนี้เขาจะซนหรือเปล่า สำหรับวันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ เพราะว่าคานิเขาไม่ซนเลยค่ะ นั่งกินกับพ่อแม่ตั้งแต่อาหารเรียกน้ำย่อยจนถึงของหวานเลยประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าๆนะคะ เรารู้สึกว่าวันนี้เกินคาดมากๆ เพราะว่าคิดไว้แล้วว่าถ้าเกิดเขาซนก็จะพาเขากลับบ้านเลย แต่สรุปว่าเขาทำตัวน่ารักมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็ทานอาหารอย่างมีความสุขค่ะ สำหรับวันนี้ก็แวะมาทักทายกันแค่คลิปสั้นๆนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของเราด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นิดขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย